ไหนครับวัดความท้าทายหน่อยนะเราจะไม่สอนแค่ให้เหมือนกับว่าทำโจทย์ได้คำตอบแล้วก็ปล่อยผ่านใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับ
เราต้องมาปูพื้นฐานสอนให้เข้าใจอย่างละเอียดที่รู้ว่าบางคนไม่ถนัดคณิตศาสตร์เนาะแต่ถ้าเกิดเราฝึกการทำบ่อยๆนะครับจะช่วยได้เนาะ ครับสวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พี่ก็จะมาติวนะครับเรื่องคณิตศาสตร์ที่ข้อสอบกพนะออกทุกปีนะครับย้ำว่าออกทุกปีนะพี่เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับทุกคนอาจจะคุ้นเคยแล้วก็ไม่เคยเห็นเลยว่าปีไหนที่ไม่มีออกข้อสอบเนาะโอเคไหมครับ มันคือเรื่องของอายุนั่นเองการนับอายุนะครับ นะออกทุกปีออกแน่นอน 100% ยังไงน้องก็ต้องเจอเรื่องนี้แน่นอน นะครับเดี๋ยวพี่จะมีวิธีอะไรนะครับ วิธียังไงที่ไม่ว่าจะเจออายุยังไงก็ทำได้แบบ easy easy ง่ายๆทันทีนะอย่างข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับเราอ่านโจทย์อย่างนี้นะครับ ขณะนี้มานีอายุเพียงครึ่งหนึ่งของมานะเฮ้ยอ่านอย่างนี้นะเราไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านเยอะถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของอายุมามีคำว่าปีมานะเราวาดตารางครับน้องเขียนอย่างนี้ครับหาตัวละครครับมีใครบ้าง มีมานีครับ เราก็เขียนเลยครับว่ามีมานีนะแล้วก็มีมานะ นะครับพี่เขียนไปเลยครับว่าเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคตเขียนอย่างนี้นะ โอเคไหมโอเคไหมทีนี้อ่านโจทย์ต่อครับ ขณะนี้นะครับมานีอายุเพียงครึ่งหนึ่งของมานะเนาะก็ข้ามไปก่อนนะดูตรงนี้ครับ10 ปีข้างหน้าเรารู้ว่า10 ปีข้างหน้าก็คือจากปัจจุบันไปอนาคตห่างกันกี่ปีครับ10 ปีข้างหน้า ห่างกัน10 ปีนะครับมานีจะมีอายุเป็น2ใน3ของมานะอยากทราบว่าตอนนี้มานีอายุกี่ปีเราก็ไม่ต้องกังวลพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเรามาอ่านใหม่รอบนึงนะครับ เขาบอกเลยครับตอนนี้ขณะนี้ก็คือปัจจุบันนี้ มานีอายุเพียงครึ่งหนึ่งของมานะสมมุติว่า พี่ให้นะครับมานีเป็นครึ่งหนึ่งของมานะเนาะสมมุติพี่ให้มานีเป็น A มานะเป็น 2A ได้ไหมตรงนี้ทุกคนเข้าใจไหมครับดูนะ มานีนะครับ มีอายุเป็นครึ่งหนึ่ง ของมานะก็คือมานีส่วน2เท่ากับมานะถูกไหมโจทย์เขาบอกอย่างนี้ถูกไหมครับพี่ก็ให้มานีเขาเป็น A ไงก็กลายเป็น A ส่วน2ครับ เท่ากับ มานีคือ A ส่วน2ถูกไหม ใช่ไหมหรือว่ามานะเป็น A อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าพี่จะทำกลับกันเนาะจะทำกลับกันเนาะพี่ให้มานีนะครับเป็น A มานะเป็น 2A ถูกไหมครับเพราะว่ามานีนะครับมีอายุเพียงครึ่งหนึ่งของมานะเห็นไหมมานีแค่ A เองมานะตั้ง 2A นี่เป็น2เท่าทีนี้เรารู้แล้วว่าปัจจุบันนะครับ จากปัจจุบันไปอนาคตคือทำการอะไรครับบวก10ตรงนี้กลายเป็น a บวก10ตรงนี้กลายเป็น 2a บวก10ทันทีครับโอเคไหมถึงตรงนี้ทุกคนยังทันกันอยู่เนาะทีนี้เรามาดูต่อครับเขาบอกว่าอะไรต่อครับเขาบอกว่าอีก10ปีข้างหน้านะครับมานีจะมีอายุเป็น2ใน3ของมานะพี่ก็เขียนตรงนี้ครับสมมุติพี่ก็ทดเนาะทำช้าๆนะครับให้ทุกคนเข้าใจครับก็คืออะไรครับอีก10ปีข้างหน้าก็คือในส่วนของอนาคตนะครับ อนาคตนะ มานี จะมีอายุเป็นคือเท่ากับ2ใน3คือ2ส่วน3ของมานะพี่ก็เขียนไปนะของมานะ ทีนี้ไปดูในตารางกันครับมานีคืออะไรครับที่อนาคตนะอนาคตนะ มานีคือ a บวก10พี่ก็ใส่ไปเป็น a บวก10นะครับ เท่ากับ2ส่วน3มานะคืออะไรครับที่อนาคตครับมานะคือ 2a บวก10พี่ก็ใส่ไปครับ 2a บวก10โอเคไหมเดี๋ยวข้อแรกๆอาจจะแบบตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้ว่าเอ้ยเรื่องนี้มันง่ายทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะแต่นี้พี่ก็ ค่อยๆแบ่งกับว่าสอนพื้นฐานไปด้วยมันเลยอาจจะดูว่าใช้เวลานิดนึงนะพอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บพี่ก็ขอ ทำการแก้สมการได้ไหม เราก็เขียนเหมือนเดิมครับ a บวก10ใช่ไหมครับพี่ทำงี้ดีกว่าพี่ย้าย3นะครับจากฝั่งนี้ ย้ายขึ้นมาคูณนะครับจากหารย้ายเป็นคูณกลายเป็น3วงเล็บ a บวก10นะครับ เท่ากับ2วงเล็บ 2a บวก10อันนี้ทุกคนน่าจะทันกันเนาะน่าจะทันกันธรรมดาครับไม่ยากไม่ยากทีนี้ทำยังไงต่อครับ เราจะต้องกระจายเลขหน้าวงเล็บเข้าไปทั้งตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังกลายเป็น3คูณ a คืออะไรครับ 3a บวกกับ3คูณ10ก็คืออะไรครับ30นะครับ เท่ากับ2คูณ 2a กลายเป็น 4a นะครับ2คูณ10กลายเป็น20ถูกไหมบวก20เนาะ ทีนี้ เราก็แก้สมการต่อครับฝั่งไหนเป็นตัวแปรก็ย้ายให้มันอยู่ด้วยกันฝั่งไหนเป็นตัวเลขก็ย้ายเป็นอยู่ให้อยู่ด้วยกันนะครับกลายเป็นอะไรครับ 4a ลบ 3a เท่ากับ30ลบ20ครับเริ่มได้ไหมคำตอบก็คือ10เท่ากับ a นั่นเองเรารู้แล้วครับว่า a ของเราคืออะไรครับ10รู้อย่างนี้ปุ๊บเรารีบตอบเลยไหมครับว่าตอบ10เลยไหมอย่าพึ่งนะใครที่คำนวณ ตัวแปรได้แล้วว่า a คือ10แล้วตอบเลยอย่าพึ่งนะต้องมาดูก่อนว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรโจทย์เขาถามว่าอะไรครับน้องมาดูครับเขาบอกว่า อยากทราบว่าตอนนี้มานีอายุกี่ปีครับ มานีนะครับปัจจุบันใช่ไหมตอนนี้คือปัจจุบันนะครับ มานีอายุคือ a ดังนั้น a ก็เลยตอบ10ปีนั่นเองเก่งมากครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเป็นไงมาดูข้อ2กันต่อนะเขาบอกว่าอะไรครับปัจจุบันปิติอายุ40ปีพี่ก็อ่านอย่างนี้พี่ก็ทำเหมือนเดิมครับเขียนตารางนะครับ เขียนตารางเป็นอะไรครับอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคตตัวละครมีใครบ้างครับมีปิติครับพี่ก็เขียนไปเป็นปิติ มีลูกชายครับพี่ก็เขียนไปว่าเป็นลูกชาย แล้วดูสิเขาบอกอะไรครับโจทย์เขาให้มาว่าปัจจุบันนี้ปิติอายุ40ปีพี่ก็ใส่ไปครับ40ปีส่วนลูกชายของปิตินะครับมีอายุ5ปีลูกชายอายุ5ปีโอ้แสดงว่ายังเบบีเป็นเด็กอยู่เขาบอกอะไรต่อครับ อยากทราบว่าอีกกี่ปี ปิติจะมีอายุเป็น2เท่าของลูกชายเฮ้ยแสดงว่าอีกกี่ปี จากปัจจุบันต้องไปไหนครับไปอดีตหรืออนาคตครับต้องไปอนาคตถูกไหม เราไม่รู้กี่ปีสมมติพี่ก็ให้เป็น A ปีถูกไหมครับ ปิติจาก40นะครับเพิ่มไปอีก A ปีกลายเป็น40บวก A ครับ ลูกชายจาก5ปีนะครับ ไปอนาคตก็กลายเป็น5บวก A แล้วโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ อนาคตนะ อันนี้พี่ทดให้นะหรือว่าใครที่คล่องแล้วไม่ต้องทดแบบนี้ก็ได้ อนาคตเขาบอกว่าอะไรครับ ปิติ มีอายุเป็นแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ2เท่าของคือคูณครับ ของคือคูณครับก็คือลูก หรือว่าลูกชายนั่นเองดังนั้นเราไปดูเลยครับว่าในส่วนของอนาคตปิติคือ40บวก a นะครับ เท่ากับ2ลูกชาย ในอนาคตของเขาคือ5บวก a นะครับก็คือ5บวก a นะครับ ได้เป็น40บวก a เท่ากับเหมือนเดิมครับ2อยู่หน้าวงเล็บอะไรเอ่ยอยู่หน้าวงเล็บต้องกระจายคูณทั้งตัวหน้า และตัวหลัง โอเคไหมครับกลายเป็น10บวก 2a นะครับเหมือนเดิมครับเราย้ายข้างนะครับกลายเป็น 2a ลบ a เท่ากับ40ลบ10ดังนั้น30เท่ากับ a ตอบเลยไหมครับตอบทันทีเลยไหมได้ a คือ30ตอบเลยไหม พี่ก็บอกว่าใจเย็นๆครับน้องใจเย็นๆมาดูก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรครับโจทย์เขาถามว่า อยากทราบว่า อีกกี่ปีปิติจะมีอายุเป็น2เท่าของลูกอ๋อก็ถามว่าอีกกี่ปีเนาะก็คือถามตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นเลยตอบ A นั่นแหละถูกแล้วก็คือเท่ากับ30ตอบข้อที่1นั่นเองถูกต้องครับ มาดูข้อนี้ดีกว่านะครับข้อที่3นะครับ เขาบอกว่าอะไรครับพี่เขียนเหมือนเดิมก่อนเนาะ เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับปจบเนาะแล้วก็อนาคต หาตัวละครครับหาตัวละครนะครับ อีก4ปีลูกจะมีอายุน้อยกว่าแม่แสดงว่ามีใครบ้างครับ มีลูกมีแม่มีพ่อพี่ก็เขียนเลยเนาะตัวละครมีพ่อนะครับมีแม่นะครับ แล้วก็มีคุณลูกนะครับ อีก4ปีแสดงว่าจากปัจจุบันไปอนาคตเพิ่มอีก4ครับเพิ่มไป4ครับ เขาบอกอะไรต่อครับ อีก4ปีนะครับ ลูกจะมีอายุน้อยกว่าแม่24ปีเขาวันบินไปก่อนนะครับถ้าปัจจุบันนี้นะครับพ่อมีอายุมากกว่าแม่6ปีนะครับพ่อก็คือ a บวก6พี่ก็ให้แม่เป็น a เนาะ พ่อมากกว่าแม่6ปีก็คือ a บวก6นะครับ พ่อมีอายุมากกว่าแม่6ปีเนาะและแม่มีอายุเป็น3เท่าของลูก แม่นะครับสมมุติพี่ก็ทดเนาะแม่นะครับมีอายุเป็นเท่ากับ3เท่าของลูกถูกไหมดังนั้นพี่ก็ให้ลูกเป็น a ส่วน3ได้ไหม ถูกไหมเห็นไหมลองดูนะสมมติแม่เป็น a นะครับเท่ากับ3ลูกคือ a ส่วน3ตัดกันได้ a เท่ากับ a เลยแสดงว่าถูกต้องนะครับเห็นไหม แม่มีอายุเป็น3เท่าของลูกนะเห็นไหมครับลูกก็ต้องน้อยกว่าแม่อยู่3เท่าก็คือเอามาหาร3ตรงนี้ทุกคนเข้าใจกันเนาะทำไงต่อครับจากปัจจุบันนะครับไปอนาคตก็คือทำการบวก4นะพี่ก็ทำอย่างนี้ได้ไหมครับ a บวก6พี่ก็บวก4ในใจเลยกลายเป็น a บวก10จาก a บวกอีก4กลายเป็น a บวก4 a ส่วน3บวกอีก4เราก็เขียนไปครับ นะครับโอเคแล้วทีนี้เขาถามอะไรต่อครับเขาถามว่า และแม่มีอายุเป็น3เท่าของลูกอยากทราบว่าเมื่อ8ปีที่แล้วพ่อมีอายุกี่ปีนะครับแสดงว่าจากปัจจุบันนะครับย้อนอดีตก็คือต้องถอยหลังไป8นะครับ ทีนี้โจทย์เขาบอกอะไรอีกไหมครับเขาบอกว่า ตรงนี้เนาะ อีก4ปีนะครับลูกจะมีอายุน้อยกว่าแม่24ปีก็คืออะไรครับ ในส่วนของอนาคตนะครับ ลูกจะมีอายุน้อยกว่าแม่อยู่24ปีแสดงว่าแม่ นะครับ ลบอายุของลูกนะครับ เท่ากับ24ถูกไหม ถูกไหมถูกไหมแม่คือใครครับในส่วนของอนาคตครับแม่คือ a บวก4ลบกับลูกคือใครครับลูกคือ a ส่วน3บวกด้วย4นะครับเท่ากับ24เราก็แค่แก้สมการหา a ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวมาดูต่อเนาะเราก็ทำการทำไงครับเรามี3อยู่ข้างล่างทำยังไงครับต้องการกำจัดตัวแปรไหมกำจัดตัวแปรก็ได้ถูกไหมหรือว่าเดี๋ยวพี่ทำธรรมดาก่อนเนาะทำธรรมดาก่อนเนาะได้ไหมได้ไหม ได้เป็นอะไรครับ พี่เขียนอย่างนี้ได้ไหมครับกลายเป็น a นะครับ ลบ a ส่วน3นะครับ4ลบ4หมดนะครับเท่ากับ24โอเคไหมโอเคไหมหรือเราทำการบวกลบเศษส่วนก็ได้กลายเป็นอะไรครับตรงนี้เขาเขียนอย่างนี้เนาะ a เฉยๆมันมาจากนี้ครับน้อง3ส่วน 3a ลบ a ส่วน3แบบนี้นะครับเท่ากับ24เดี๋ยวพี่ก็จะปูพื้นฐานไปช้าๆเนาะ ดังนั้น3ส่วน 3a ลบ a ส่วน3ก็คือ 2a ส่วน3เท่ากับ24ดังนั้น a ได้เท่าไหร่ครับช่วยบอกให้พี่ก๊อตชื่นใจครับ a ได้เท่าไหร่ครับ ต้องย้าย3ไปคูณ2ไปหารนะครับ ถูกไหมครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ36ใช่ไหมมาดูกันครับน้องว่าถูกหรือเปล่านะครับ2 1 2 2 1 2 2 2 4 12คูณ3ได้36นั่นเองแสดงว่าเรารู้แล้วว่า a คือ36ตอบเลยไหมครับตอบเลยไหมครับตอบ36เลยไหมครับพี่ก๊อตบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ว่าเราคำนวณได้ a ปุ๊บตอบเลยต้องมาดูก่อนว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าอะไรครับน้องถามว่าแล้วพ่อมีอายุกี่ปี พี่ก๊อตใบ้ถึงขนาดนี้ครับมาดูซิว่าเราตั้งใจเรียนจริงไหมครับเขาถามว่าแล้วคุณพ่อ มีอายุกี่ปีครับเขาถามว่า เมื่อ8ปีที่แล้วนะครับคุณพ่อมีอายุกี่ปีอ่ะไหนลองตอบมาดูซิว่าทำยังไงอ่ะน้องพนิตาบอกว่าลบ8อดีตใช่ไหมจากพ่อเป็น a บวก6ใช่ไหมครับไปอดีตก็คือ a บวก6เราต้องทำการลบ8กลายเป็นอะไรครับ เท่ากับ a ลบ2เท่ากับ a ลบ2ครับน้องดังนั้นคำตอบคือเท่าไหร่ครับ เฮ้ยมีคนตอบ28หลายคนนะครับ มีคนตอบ28หลายคนนะครับน้องที่ตอบ28กันดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับห้ามพลาดนะเดี๋ยวไปในห้องสอบผิดนะน้องตอบ28คือน้องเอา36อยู่ๆน้องเอา36ครับ ลบ8เลยนะครับถูกไหมไม่ได้นะครับน้องต้องดูก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรน้องดูตรงนี้ครับ ทีก็วงอีกรอบนะโจทย์เขาถามว่าเมื่อ8ปีที่แล้วพ่อมีอายุกี่ปีเราต้องดูในส่วนของคุณพ่อครับ ปัจจุบันพ่อคือ a บวก6ถอยไป8ก็คือเอา a บวก6ลบ8ได้ a ลบ2นะครับ a คือ36ลบ2ตอบ34ถ้าจะตอบ28ต้องถามว่าอะไรครับ ต้องถามว่าแม่นะครับอีก8ปีเอ้ย8ปีที่แล้วแม่อายุกี่ปีถูกไหมตรงนี้ต้องกลายเป็น a ลบ8นะครับจะเป็นอายุของแม่โอเคไหมครับ ก็คือเอา36ลบ8นะครับทีนี้มาดูตรงนี้บ้างดีกว่านะครับพี่ก็จะไม่สอนปล่อยผ่านนะจะดูว่าน้องเข้าใจจริงไหมนะสมมุติว่าพี่ก็ถามว่า8ปีที่แล้วนะครับ ลูก อายุ กี่ปี ไหนครับ น้องครับช่วยตอบคำถามให้พี่ก๊อตชื่นใจหน่อยครับว่า8ปีที่แล้วลูกอายุกี่ปีอ่ะมาดูกันครับไหนครับวัดความท้าทายหน่อยนะเราจะไม่สอนแค่ให้เหมือนกับว่าทำโจทย์ได้คำตอบแล้วก็ปล่อยผ่านใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับ
เราต้องมาปูพื้นฐานสอนให้เข้าใจอย่างละเอียดพี่รู้ว่าบางคนไม่ถนัดคณิตศาสตร์เนาะ แต่ถ้าเกิดเราฝึกการทำบ่อยๆนะครับจะช่วยได้เนาะ
ใช่
ดูกันครับ ลูกนะครับปัจจุบันคือ a ส่วน3เราถอยหลังไป8ก็คือ a ส่วน3นะครับ ลบด้วย8 a ของเราคืออะไรครับ36ส่วน3นะครับลบ8ได้เป็น313 326ลบ8คำตอบคือ4นั่นเองโอ้โห สุดยอดครับแสดงว่าเราเข้าใจแล้วเนาะข้อ4กันต่อดีกว่านะข้อนี้นะครับเขาบอกว่า ปัจจุบันมานะเอ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องอายุพี่ก็ทำเลยไหมเอาอยากดูไหมว่าเวลาพี่ก็ทำไงนะพี่ดูอย่างนี้ครับน้องพี่เขียนเลยว่ารู้ว่าเป็นอายุนะพี่เขียนอย่างนี้ครับ อดีตครับ พี่ทำอย่างนี้ทุกครั้งครับปัจจุบันปจบ อนาคต เขาบอกอะไรครับมีมานะอ่ะพี่เขียนนะครับมานะ มีมานี่พี่เขียนมานี่ ปัจจุบันนะครับมานะมีอายุมากกว่ามานี4ปีนะครับดังนั้นพี่ให้เป็นมานีเป็น A มานะมากกว่า4ปีก็คือ A บวก4โอเคไหมอันนี้ทุกคนโอเคเนาะ และมานีมีอายุเป็น2เท่าของชูใจโอ้โหมีชูใจด้วย มานีมีอายุเป็น2เท่าของชูใจนะครับมานีเป็น A ชูใจก็ต้องกลายเป็น A ส่วน2ถูกไหมเพราะว่าอะไรครับมานีอะครับมากกว่าชูใจถึง2เท่าดังนั้นพี่เลยเอาชูใจหาร2แทนเนาะเป็น A ส่วน2แทนเนาะ เขาบอกว่า ถ้าอีก20ปีข้างหน้าจากปัจจุบันไปอนาคตคือ20ถูกไหม มานะคือ A บวก C นะครับ มานะคือ A บวก C นะครับบวกอีก20กลายเป็น A บวก24อันนี้ทุกคนทันแล้วเนาะพี่ก็จะไม่มาทดเยอะๆนะ A บวก C บวก20กลายเป็น A บวก24นะครับ มานีก็คือ A บวก20นะครับชูใจคือ A ส่วน2บวก20อันนี้ทุกคนทันอยู่แล้วทีนี้เขาบอกอะไรครับ เฮ้ยเขาบอกว่า ถ้า20ปีข้างหน้าชูใจมีอายุ30ปี ชูใจก็คือตรงนี้ไงอนาคต มีอายุ30ปีนะครับเท่ากับ30อ่ะเรารู้แล้วเราก็แก้สมการเลยครับ a ส่วน2บวก20เท่ากับ30อ่ะใครที่แก้สมการไม่คล่องเดี๋ยวก็จะอธิบายช้าๆให้ฟังเนาะ เวลาทำนะครับน้องสังเกตว่า a คือตัวแปรใช่ไหม ให้ทำตัวเลขที่ไกลจากตัวแปรเห็นไหม2มันอยู่ใกล้ตัวแปร บวก20มันอยู่ไกลกว่านะให้ทำบวกลบก่อนค่อยคูณหารทีหลังนะครับเราจะย้ายนะครับหนีตัวแปรออกไปกลายเป็น a ส่วน2นะเท่ากับ30ลบ20อันนี้พี่ก็จะทำช้าๆให้ดูเนาะ a ส่วน2นะครับเท่ากับ10 a เท่ากับอะไรครับ2จากหารย้ายไปคูณ10คูณ2ดังนั้น a เท่ากับ20นะครับตอบเลยไหม ตอบเลยไหมครับว่า a หาคำตอบครับแล้วตอบ20ทันทีเลยไหม ตอบเลยไหมครับไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องดูก่อนว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร มาดูกันครับ โจทย์ถามว่าอะไรนะถามว่าอะไรครับ จงหาว่า ปัจจุบันมานะอายุเท่ากับกี่ปีเราก็ไปดูครับ ปัจจุบันนะครับมานะอายุเท่ากับ a บวก4 a คือ20บวกอีก4คำตอบก็คือข้อที่2นั่นเองสมมติว่าพี่เล่นคำครับคำถามนี้นะปัจจุบันนะครับเขาถามว่าปัจจุบันนะครับ ชูใจนะครับ อายุ กี่ปีครับ อ่ะไหนตอบมาหน่อยสิ ปัจจุบันนะครับชูใจอายุกี่ปีครับข้อนี้นะครับ ปัจจุบันนะชูใจอายุกี่ปีเราก็มาดูนะครับที่ช่องปัจจุบันกับคุณชูใจ คือ a ส่วน2ใช่ไหม a คือ20ส่วน2เท่ากับ10ปีถูกต้องครับ เก่งมากๆครับคำถามน้องพิชชาบอกว่า a ส่วน2บวก20เท่ากับ30เอาตรงไหนมาทำคะยังไม่เข้าใจ ตรงนี้ใช่ไหมล่ะตรงนี้ใช่ไหมล่ะ a ส่วน2บวก20เท่ากับ30พี่ก๊อตย้าย20นะครับจากบวกอยู่มาฝั่งนี้มาลบ ได้เป็น10พี่ก๊อตย้าย2ครับจากหารขึ้นไปคูณ คูณกันได้เป็น a เท่ากับ20โอเคนะขออีกหนึ่งคำถามนะ5ปีที่แล้วนะครับมานะอายุ กี่ปี ถ้าเราตอบข้อนี้ได้แสดงว่าเราเข้าใจกันแล้วเนาะเราก็แค่เอามานะ นะครับ a บวก4ใช่ไหมก็คือเท่าไหร่นะ24ลบอีก5ใช่ไหม ตรงนี้นะครับปัจจุบันนะครับไปอดีตก็คือ5 24ลบ5ก็คือ19ถูกต้องนะขออีกนิดนึง ถามอย่างนี้กว่าแล้ว5ปีที่แล้วล่ะชูใจ อายุกี่ปีเอาอันนี้บ้าง5ปีที่แล้วนะครับชูใจอายุกี่ปีชูใจ5ปีที่แล้วอายุ5ปีถูกไหมเราก็เอาแค่ตรงนี้นะครับชูใจปัจจุบันคือ a ส่วน2นะครับ คืออะไรครับ20ส่วน2คือ10ไปอดีตก็คือลบ5ตอบ5ปีถูกต้องครับเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยข้อนี้นะครับเหมือนเดิมครับเจอเรื่องอายุเขียนไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับพี่เขียนอย่างนี้ครับ อดีตนะครับ นี่ก็ตัวใหญ่ไป นะครับปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคต มีใครบ้างครับมีป้องนะครับ ปอยนะครับ16 ปีข้างหน้าปัจจุบันไปอนาคตก็คือ16นะครับ อยากทราบว่าปัจจุบันป้องอายุกี่ปีโอเคสมมุติว่าพี่ให้อะไรครับ ปัจจุบันป้องมีอายุเป็น3เท่าของปอยนะครับปอยเป็น A นะครับป้องก็ต้องเป็น 3A ดูพี่ดูผิดอันหนึ่งนะตาเริ่มลายนะครับโอเคไหม ป้องมีอายุเป็น3เท่าของ A ปอยเป็น A ป้องก็ต้องเป็น 3A นะครับทีนี้ จากปัจจุบันไปอนาคตทำการบวกเจ้าตัว16กลายเป็น 3A บวก16กลายเป็น A บวก16โจทย์เขาบอกว่าอะไรต่อครับเขาบอกว่า อนาคตนั้นนะ ปอย จะมีอายุนะครับมากกว่าก็คือลบครึ่งหนึ่งของป้อง ก็คือป้องส่วน2ใช่ไหม อยู่7ปี ถูกไหมโจทย์เขาบอกมาตรงนี้ถูกไหมครับว่าในอนาคตนะ ปอยลบป้องส่วน2เท่ากับ7เราก็ไปดูครับปอยคืออะไรครับ ปอยคือ A บวก16ลบกับป้องในอนาคตคือ 3a บวก16ส่วน2นะครับ เท่ากับ7โอเคไหมโอเคไหม ทีนี้ ไอตัวปัญหาของเราเนี่ยสิ มันคือ2เราจะทำยังไงครับพี่ก็เอา2นะครับ คูณตลอดสมการเนาะคูณตลอดสมการนะครับกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น2คูณกับตรงนี้นะ ทำอย่างนี้ได้ไหมน้องดูนะดูตามนะครับหลายคนอาจจะไม่คล่องตรงนี้เนาะ 3a บวก16เหมือนเดิมนะครับส่วน2นะครับ เท่ากับนะครับ2คูณกับ7ตรงนี้ทุกคนโอเคไหมยังโอเคอยู่เนาะยังโอเคอยู่เนาะยังโอเคอยู่เนาะดังนั้นพี่จะกระจายนะครับ อยู่หน้าวงเล็บต้องคูณทางข้างหน้าข้างหลังนะครับกลายเป็น 2a บวก32ลบด้วยน้องสังเกตอะไรไหม สังเกตอะไรไหมครับ2กับ2ตัดกันชั่วๆตัดกันชั่วๆหมดเลย หมดเลยนะครับ ได้เป็นลบนะครับ 3a นะครับวงเล็บนะ ไม่ต้องวงเล็บใช่ไหมเขามีลบอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องกระจายทั้งตัวหน้าและตัวหลังไปด้วยโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม เดี๋ยวพี่เขียนอย่างนี้ก่อนนะก็ได้นะ 3a นะบวก16อย่างนี้กว่าเท่ากับ2คูณ7คือ14สังเกตครับเดี๋ยวพี่ก็ทำช้าๆเนาะ กลายเป็น 2a นะครับ บวก 32 ลบนะครับ ต้องกระจายเหมือนกันนะ ลบต้องกระจายเข้าไปนะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังกลายเป็นลบ 3a ลบ 16 เท่ากับ 14อ่ะ มาช่วยกันครับ มาช่วยกันครับ ได้เป็นอะไรครับ 2a กับ 3a ตรงนี้กลายเป็นลบ a ถูกไหมครับ 32 ลบ 16 เหลือเป็น 16 เท่ากับ 14 อันนี้ทุกคนได้ไหม ดังนั้นพี่ย้าย a จากลบย้ายไปบวก โอเคไหมครับ ได้เป็น a เท่ากับ 16 ลบ 14 a คืออะไรครับ a คือ 2 นะครับ a คือ 2 เราตอบเลยไหมครับ เราตอบ 2 เลยไหมครับ ตอบทันทีเลยไหมยังก่อนมาดูก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไรครับ เขาถามว่าอยากทราบว่าปัจจุบันป้องอายุกี่ปีครับ ป้องคือตรงนี้ คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็คืออะไรครับ ก็คือเอาเจ้าตัว2คูณ3ถูกไหม ถูกไหม อันนี้มันไม่มีช้อยใช่ไหมครับ มันเลยยากหน่อยนะครับ2คูณ3ถูกไหมครับ ได้เป็น 6 ปีนั่นเอง เก่งมากครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อความเข้าใจของเราเหมือนเดิมนะ พี่ถามอย่างนี้ดีกว่า ว่าสมมุติว่าพี่ถามอย่างนี้ครับ อีกอะไรดี 16 ปีข้างหน้านะครับปอยอายุเท่าไหร่นะครับอ่ะไหนลองตอบให้พี่ก๊อตชื่นใจหน่อยครับ อีก 16 ปีข้างหน้าปอยอายุเท่าไหร่ครับ อีก 16 ปีข้างหน้านะครับปอยอายุเท่าไหร่ ก็คือตรงไหนครับปอย 16 ปีข้างหน้าคือ a บวก 16 ดังนั้น a เราคือ 2 นะครับ บวก 16 ได้เป็น 18 ปีนะครับ เก่งมากครับนะครับ รักน้องๆทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ